มอ1ยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ ตอนนี้ทีมที่นำคู่กันก็คือโฮปนะครับ แข่งไป6มี12แต้ม แข่งไป5นะครับมี12คะแนนนะครับ แล้วนัดที่6ต้องมาเจอกันในโปรแกรมสุดท้ายเลยครับเหมือนเป็นนัดชิงนะฮะโฮปกับสวัสดิ์บวร แต่ต้องวัดเกมนี้ก่อนนะครับถ้าสวัสดิ์ไม่ชนะนี่ น่าจะยากครับ
คู่ต่อไปในรุ่น8 ปีนะครับเตรียมความพร้อมนะครับโฮปทีกับสวัสดิ์บวรอะคาเดมี่นะครับ
โฮป บาบูนก็มา
คู่นี้มีความหมายนะครับ
ตัวเต็มของเขานะฮะ
ใน
ก็มีนี่แหละฮะแมนยูกับเจ้าบาสนะ
เป็นแชมป์นะครับคู่นี้นะครับ
เจ้าบาสนี่ดึงมาจากนาทวี ก็เพื่อนๆกันทั้งนั้น แมนยูวันนี้ แล้วก็กัปตันนะครับกับเจ้าบาสนี่ นาทวีเหมือนกันนะ ฟานเหมือนจะมาเล่นทางซ้ายเหมือนเดิมนะ หรือเป็นกลางลุก บาบูนได้ยิงครับแล้วยิงเลยครับ ไม่มีอะไรครับแล้วลูกนี้ก่อนเล่นสั้นมาฟาน มองให้ดีดิ วันไหนลูกนี้ โอ้แล้วโอ้เจอยิงไกลครับแม่ยังเซฟได้ครับ เป็นนนท์ขึ้นทางขวานะครับ ไม่ดีเท่าไหร่ครับ แล้วก่อนจะวางลูกนี้ยังติด ฟาดให้ลูกนี้ล้นไปครับ ก่อนทุ่มมาฟานเอาลงสวยโอ้แต่มันลั่นแล้วฟานยังแย่งได้ฟานดีดให้ ไหนจะแหวก ไหนดีดให้ฟานตวัดลูกนี้ไม่ดีดูก่อนหรือยัง ดูก่อนนิดนึงฟานเดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวก็หลุดแน่ แล้วลูกนี้โอ้มัน เหมือนจะเสียบอลง่ายอยู่นะฟานตั้งแต่ต้นมานี่ แล้วทุ่มเข้ามาไหนพักอกไหนจะดีต่อให้ฟานยังติดครับ แล้วไหนดึงมาได้ตัวกลางไม่หุบเข้ามานะ แหมนนท์นี่ยังไม่ได้เท่าไหร่ครับ แล้วกระแทกขึ้นมา จอนนี่โอเคครับลูกนี้แล้ว ปอนกระแทกมาฟานมันย้อนหลังครับแต่ไหนยังได้ ไหนดึง ไหนหักมาจอนนี่มองอยู่จอนนี่ไปเอง จอนนี่สั้นๆไหน โอ้ยังไม่ได้ครับ โอ้จอนนี่สะกิดไว้ได้ดีครับ แล้วลูกนี้เหมือนจะลั่นแหมฟานไม่ถึงครับ แมนยูทำได้สวยครับ เหมือนจะเจอทีมที่ตึงสุดตั้งแต่เล่นมานะครับตอนนี้ เอาแล้วโอ้แล้วเจอกรตัดดัดใต้แล้วแต่ว่ามันยังล้นครับ แล้วเจ้านนท์ลูกนี้เสียบอลอีกครับ ลูกนี้สั้นไปครับ โอ้แล้วไหนลูกนี้เสียบอล เจอสวนไกลเลยแล้ว ยังได้อยู่ครับ
อยู่ที่หนึ่ง บาบูนแพ้หก
ฟางมาฟานเอาลงสวยได้ไหน
แพ้ลูกโทษ
ไหนกระแทกลูกนี้โอ้นนท์จับไม่อยู่แต่มันถึงเฟรมครับ แล้วเฟรมคล้องมาเฟรมจะไปต่อเฟรมคล้องได้อีกทีเฟรมจะยิงแล้ว นนท์เกี่ยวมาได้นนท์ให้ไหนลูกนี้ไม่ดีครับ แล้วจอนนี่แก้สวย แล้ววางลูกนี้จะหักข้อครับแมนยูแต่บอลมันล้นไปแล้วครับ ฟางมาฟานเอาลง แมนยูเก็บครับ แล้วจี้มากัปตันลั่นออกไปครับ ฟานบีบได้ดีครับ แล้วประมาณสั้นๆครับไหนดีดลูกนี้ฟานไปต่อฟานตวัดเลยแล้วเสาสองโอ้เกือบได้ครับลูกนี้แม่มากันสวยครับ แล้วอยู่สูงเกินไปไหมครับ ฟางเข้ามา แล้ว คุกคีกันอยู่ แล้วไหนเก็บได้ไหนได้หวดครับแล้วยังไงโอ้ยังเซฟครับ อ้าวแล้วคุกคิกลูกนี้เตะทิ้งขึ้นมา วางขึ้นมาแล้ว ก่อนสกิดไว้ครับ แล้วมันล้น ออกข้างไป กลางไม่ช่วยแล้ว
นะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับน้องๆมีโทรศัพท์ไว้นะครับมีใครพบเจอนะครับ
แล้วเฟรมลูกนี้เฟรมแย่ไว้ดีครับ แล้วโด่งขึ้นมาลูกนี้ออกไปแล้ว
ให้เอามาคืนที่ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ น้องวางโทรศัพท์ไว้นะครับไม่ทราบว่าใครติดตัวหรือเปล่านะครับ
ยัง บุกได้น้ำได้เนื้ออยู่นะฮะ
ได้ตู้จับ
แล้วในคืนลูกนี้ก่อนยก
รบกวนนำมาคืนด้วยนะครับ
จับไม่ได้
มันน่าจะล้นไปครับ
ได้ยินเลยนี่ ได้ยินเลย
ทุ่มเข้ามาฟานจะเก็บ ฟานยังเก็บไปได้ฟานจะไปต่อ แล้วนนเข้ามาแทงลูกนี้นนกระแทกให้ฟานติดนนทุ่มไม่ถึงเฟรมครับ จอนนี่ขึ้นไปขอ
ไม่นะมันเป็นเส้น
จอนนี่ทุ่มพุ่งมาแล้วไม่ถึงครับ แล้วลูกนี้โอ้ไหนเก็บได้ไหนจะพลิกเลย ไหนจะคล้องไป ไหนจะแหวกไปแล้วฟานถึง มันล้นลั่นมาครับแล้วโอ้เหมือน บาบูนจะเยอะกว่าแล้วจ่ายลูกนี้ล้นไปเลยครับ
ก็เข้าไปในกรอบแล้ว
เก็บให้ได้เก็บให้ได้ แล้วเฟรมลูกนี้เฟรมดีดต่อให้ฟานโอ้ฟานไปไม่ได้ครับลูกนี้ โอ้แม่ ฟานไปบังไปบังไปบังนี่ประกบเลยประกบเลย
แม่นี่แม่
น้อง
เพื่อนทำให้แล้ว
หรือผู้ปกครองพบท่านใดนะครับเจอโทรศัพท์ตกหล่นนะครับ
แล้วถ้าอะไร
วางไว้นะครับ
ได้ ก็ได้
รบกวนนำมาคืนที่ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ โทรศัพท์มือถือน้องๆวางไว้นะครับไม่ทราบว่าใครตกไว้หรือเปล่านะครับ
ควรมาส่งปาตี
เป็นไปได้ก็นำมาฝากไว้ที่ประชาสัมพันธ์ได้นะครับ
ยิงไกลเลยครับลูกนี้ออกไปครับ เพิ่งจะได้แชร์ครับลืมครับ แล้วจอนนี่
ไม่ใช่
ยังไงครับลูกโอ้จะเจอคล้องครับ ยังได้อยู่ครับไม่ฟาวแล้วก่อนแตะหลบ ก่อนกระแทกมาให้ฟาน คุมได้ฟานให้ไหน ไหนกระแทกต่อ นน มองอยู่นนให้ฟาน ฟานไปต่อครับฟานซีดานไปหนึ่งแล้วฟานไปต่อฟานยังไปได้ฟานถึงไปต่อ โอ้มันช้าไปแล้วครับ โอ้จะโดนสวนเอา จะโดนสวนเอาครับ แล้วตอนนี้ยังปิดไว้ดี ไหนมาช่วยไว้ได้ฟานไปก็ไปเลยดี กระชากไปที่ว่างเลย
พี่เชื่อ
แล้วทุ่มข้ามมาลูกนี้ฟานโอ้เกือบถึงครับ
พี่ยังก็
จอนนี่ทุ่มพุ่งเข้ามาฟาดโอ้โหเป็นไนท์มงก่อนนะครับแล้วออกไป นี่น่าจะใกล้จบครึ่งแรกแล้วครับ เอาเจ้าทีมลงมาครับ แล้วโอ้เก็บไม่ได้ครับนนท์ลูกนี้เสียหายหรือเปล่าครับแหมก่อนยังช่วยดักไว้ได้ ไหนลูกนี้ถึงบอลครับ เปลี่ยนแล้วครับมันบอลออกไปครับเอาโป๊บลงมาแทน แล้ว
ทำไมมึงไม่เล่น ไม่มีชื่อ
ทุ่มเข้ามาโอ้ไม่ดีครับ
ก็
แต่โป๊บคือลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับอ้าวแล้วประตูเตะไม่ดีครับแม่ยังเซฟแล้วเจอยิงไกลยังเซฟโอ้ก่อนมาช่วยซ้อนไม่ได้ โอ้โหลักลั่นฮะ ยังไม่นิ่งเท่าไหร่ครับผู้รักษาประตูของสวัสดิ์ วันนี้นี่รับหลุดเข้าไปลูกนึงด้วยนะครับแล้วฟานได้เปรียบครับแล้วฟานยกลูกนี้สวยมากครับเหนือชั้นฮะเฟรมหลุดไปแล้วครับเฟรมโอ้เจอสกิดครับเฟรมดึงกลับปาดเข้ามามันเบาไปครับแม่ ฟานยกสวยครับ แล้วจอนนี่โอ้จอนนี่โอเคครับลูกนี้ แล้วโป๊บแม่ไม่ไหวครับ แล้วยังได้ครับฟานลูกนี้ยึกหลอยโอ้ยึกดีครับแล้วฟานแหวกเข้าไป แล้วไหนให้ลูกนี้แม่เฟรมเก็บไม่ได้ครับแต่เฟรมวิ่งเข้าไปบีบดีต้องเคลียร์ทิ้งครับบาบูโน จอนนี่ทุ่มเข้ามาแล้วโอ้เสาสองครับฟานเก็บได้ ฟานปล่อยออกทุ่มครับแล้วไหนมงแล้วถึงป๊อปยังไงโอ้โหไม่มีจังหวะแล้วไหนแต่งยิงติด โอ้เคลียร์ขึ้นมาครับแล้วโอ้มันเสียหลักครับ แล้วโอ้เจ้าทีมวิ่ง ได้ยิงยังปัดไว้ได้ครับแม่ โอ้สวนกันมันครับคู่นี้ เป็นสั้นมาครับ แล้วยังดีดลูกนี้ก่อนเซฟได้ดีครับ แล้วหมดครึ่งแรกครับโอ้โหความมันเดือดระอุเหลือเกินนะ ยังมีความแตกต่างอยู่มากนะครับระหว่างตัวหลักกับตัวสำรองครับของสวัสดิ์บวรวันนี้นะ
ดีไปก่อน
เอาน้องเล่นปีกขวาน่าจะลอยนะ น้องไปเล่นแทนไอ้นนท์ดีป่ะ
อืม
กล้าเก็บกล้าเก็บกล้าแทงกล้าไป กล้าเก็บกล้าไปไม่ต้องกลัว ไม่รู้มีการปรับแผนอะไรหรือเปล่านะครับ เป็นโอกาสของสวัสดิ์บวรได้ยิงครับ ถ้าเข้าไปเลยนี่สวยนะ แล้วไนท์ยิงดีด้วยครับแต่มันฉลับ ฟานไปเตะครับ ฟานโอ้เลียดเข้ามาเลยโอ้โหแม่ทะลุพาเฉยโอ้ ทุ่มโด่งเข้ามาแล้ว ตอนนี้เล่นก่อนได้สวยครับ แต่เอ้าแล้วไหนเก็บได้ไหนหวดลูกนี้ยังแล้วเซฟโอ้ยังครับแม่ ยังเตะมุมครับ โอกาสเน้นๆ อ๋อเป็นตั้งเตะครับ ไม่ใช่เตะมุม เป็นตั้งเตะครับ แล้วเล่นสั้นมาครับ แล้วจะแทงลูกนี้ติดก่อน โอ้จอนนี่นี่ยังไว้ใจได้ตลอดครับ น่าจะแลกเบอร์กับฟานนะ แล้วขว้างขึ้นมา ติดครับแล้วบาบูนเอาลงได้สวยอยู่แต่ไม่ผ่านครับแล้วไนท์ก็ไปช่วย ติดก่อนแล้วจอนนี่มาจิ้มได้ครับโอเคมากครับ โอ้แล้วเคลียร์ขึ้นมาลูกนี้ไม่ได้ครับ แล้วโอ้ลั่นไปครับบาบูน จอนนี่ทุ่มสวยครับแล้วเฟรมไม่ทะลุ แล้วอาแมนยูเอาลงสวยทีเดียวครับแต่ให้ลูกนี้ไม่ดีครับ แม่ต่อกันไม่ค่อยติดแล้วครับบาบูน ทุ่มมาฝานคืน ก่อนเซตมาจอนนี่มองแล้วจอนนี่ไปเองจอนนี่กระแทกให้โป๊บจี้ไปเลย โป๊บกระแทกลูกนี้ไม่ดีครับแต่ก่อนยังเก็บได้ก่อนยิงสวนไปเลยครับแล้วเหมือนบาบูนจะเก็บได้ แล้วทีมมาลูกนี้ไม่ดีครับ แล้วแต่ตอนนี้บังเล่นจอนนี่ดีดขึ้นมา โอ้แข็งแกร่งครับจอนนี่ แล้วทุ่มเข้ามาติดฟาน แล้วไหนกระดกลูกนี้ต่อมา เฟรมสกิดลูกนี้เฟรมจะไปเอง เฟรมคล้องไปลูกนี้ เฟรมไปต่อโอ้เจอกระแทกล่วงครับ แล้วโป๊บมงเช็ดลูกนี้เสร็จก่อนยกขึ้นมาติดแมนอยู่ แล้วไหนมาพัวพัน ออกข้างไป โอ้จอนนี่วางเลยครับ แล้วออกตรงนี้บีบเลยบีบ เล่นหลัง แล้วฝานเก็บได้แล้วครับลูกนี้ฝานเอาลงฝานแต่ง ไหนจะไปต่อ ไหนคืนให้ก่อน หลบหนึ่งก่อนไปต่อแล้วก่อนซัดเลยครับแล้วโอ้ยังเซฟครับ โอ้โอกาสหนึ่งเยอะมากครับสวัสดิ์บวรยังไม่มีประตูเท่านั้น ฝานยกมาลูกนี้ก่อนมองเต็มๆโอ้ยังครับแม่ ไม่เต็มเท่าไหร่ครับโอ้ย เปิดแม่นแล้วครับ บอลฝั่งเดียวแล้วครับแม่ ยังไม่ได้ประตูครับสวัสดิ์ เอาแล้วบาบูนโดนบีบว่าลูกนี้ต้องวางยาวๆเสร็จก่อน แล้วไหนเอาลงได้ไหนควิดต่อเตะทิ้งครับบาบูนโอ้ไม่เป็นเกมแล้วครับ โอ้ปล่อยให้จอนนี่ครับจอนนี่ลูกนี้น่าจะทุ่มไกลเสาสองเลย ทุ่มไกลแล้วฟานสควิดลูกนี้เรียบร้อยครับ เจ้าฟานอีกแล้วครับ ยิง3เกมติดครับโอ้1-0เอาจนได้ครับสวัสดิ์บวรบี้ไปเลย คืนมาครับบาบูล แล้ว ฟานเก็บได้อีกแล้วครับ ประตูสำคัญตลอดนะฟานวันนี้ครับ แล้วโอ้ยิงสวนมาเลยครับ ได้โอกาสนอนด้วยฮะ เจ้าเชฟของสวัสดิ์บวรครับประตู มาจากควนลังนะครับ มาจากที่เดียวกับ เนี่ยฮะ กับไนท์เนี่ยนะครับ แล้วยังไงก่อนครับลูกนี้ ยังไงครับยังไม่เข้าใจนะครับ ให้เตะคืนหรือยังไงครับ ไม่รู้ครับแต่เด็กเล่นกันต่อแล้วครับแล้วเจ้าบาสเก็บได้ลูกนี้ยังไงครับ เจ้าบาสเคาะคืน เขี่ยทิ้งครับ โอ้โห นาทวีร่วมกับบาบูนนะครับ แล้วตอนนี้สวัสดิ์ขึ้นนำไปแล้วครับจากฟาน แล้วข้างหลังไม่เล่นก่อนนะครับแต่ก่อนยังมาปิดไว้ได้ครับ ทุ่มเข้ามาป๊บ แม่จอนนี่นี่ กับกรนี่แข็งแกร่งครับวันนี้ เก็บได้หมดเลยครับ แล้วทุ่มเข้ามาเสร็จจอนนี่อีกแล้วครับ แล้วแถวสองลูกนี้วืดครับแล้วฟานจะถึง บาบูนยังไงบาบูนกึกกักอยู่กึกกักอยู่จะแหวกไม่ได้ครับเอาละครับแล้วโอ้ยังสวนขึ้นมายังสวนขึ้นมาบาบูนนี่เสียงเชียร์เพียบครับแล้วจอนนี่ครับสไลด์คู่ไปเลย โอ้อย่างมันนะ โคตรมันนะจอนนี่นะ โอ้ ดันหลังเลย ไหนดันหลัง ทุ่มเข้ามาครับแล้วฟานหม่งไว้ได้อีกครับลูกนี้จังหวะสำคัญนี่เสร็จฟานหมดครับแล้วเฟรม บี้เข้าไปลูกนี้เอาเตะแป๊กครับ แล้วยังไงฮะเฟรมยังเบบี้อยู่โด่งขึ้นมาเสร็จก่อนครับแต่มันไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้ตามมาตอนนี้บังออกเลยครับโอ้เป็นเตะมุมครับ สมาธิครับลูกนี้สมาธิแล้วครับ เตะยัดครับแม่ เป็นนาทีบีบหัวใจแล้วทุ่มไกลๆเข้ามาโป๊บยังแปรออกมาได้แล้วฟานดีดเลยครับลูกนี้ยกดีดลูกนี้แต่เฟรมไม่ถึงแล้วครับแต่ผู้รักษาประตู บาบูนก็ว่าเสร็จไหนครับ แล้วฟานโมงต่ออีกทียัง เก็บไม่ได้แล้วล้นครับ แล้วโด่งเลยครับลูกนี้ โอ้โห โอ้โหแม่เป็นความผิดพลาดอีกแล้วครับ โอ้เจ้าเก่าอะแม่ โอ้วันนี้มีเป็นความไม่นิ่งแล้วเสียประตูไป3ลูกแล้วครับ โอ้โห แม่บอลต่อยก็ออกครับลูกนี้แล้วฉลับ แม่มีผลเลยฮะ ต้องยอมรับครับว่าวันนี้มาเท่านี้จริงๆครับ โอ้เสียสมาธิครับ ลูกยากๆนี่แกบินเซฟครับ โอ้แต่ลูกง่ายๆนี่เสียสมาธิครับ ตอนนี้ครับ เสร็จไนท์ครับ แล้วไนท์ยกลูกนี้ไม่ได้ครับ เสร็จตอนนี้ครับแล้วโป๊บไม่ถึง แล้วโอ้เก็บไม่ได้ครับ จอนนี่ได้โอกาสทุ่มไกลฟานเสาสอง จอนนี่ได้ทุ่มไกลอีกครั้งหนึ่งครับแล้วทีเด็ดมาอีกครั้งหรือเปล่ายังครับ ยังได้ทุ่มอีกครับโอ้อันตรายเหลือเกินครับทุ่มไกลของจอนนี่ ทุ่มไกลๆลูกนี้มีลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วไหนเก็บได้แล้วจอนนี่ลูกนี้ซ้ายโอ้ ไม่ดีครับแม่ วางโด่งๆมาเลยครับเสร็จจอนนี่ครับ แล้วแมนยูมาเก็บเสร็จไหนครับไหนดีไปฟาน ลูกนี้ฟานยึกยักอยู่ ฟานคืนให้ก่อนลูกนี้ลั่นๆครับแล้วแมนยูเก็บได้แต่เสร็จจอนนี่ครับจอนนี่ไปแล้วจอนนี่ดีลูกนี้โอ้ไม่ดีครับ โอ้เป็นเกมมันระดับ5ดาวจริงๆครับ แล้วไหนมาโอ้บาบูนแหวกไปได้ครับแล้วยิงลูกนี้ยังไง นี่ฮะลูกยากๆแกไม่มีพลาดครับ
ครับคู่ต่อไปนะครับในสนามที่ 1ครับ
แล้ว บาบูนหม่งลูกนี้โป๊บถึงโป๊บเกี่ยวไว้ได้โป๊บเตะยัดติดครับ
ระหว่างเวลานี้หมายเลข 4นะครับ อายุ17 ปีนะครับ
แล้วทุ่มมาสั้นๆครับโป๊บแล้วดันหลังอยู่โป๊บโอ้เสียบอลไปเลยครับ กล้าไปกล้าไป แล้วหมดโอ้ เป็นความผิดพลาดส่วนตัวครับแม่ สุดท้ายต้องมาตัดสินด้วยจุดโทษอีกแล้วครับ ได้เต็มที่เกมนี้2แต้มครับ
สวัสดิ์เคยแพ้แล้วยัง
ไม่แพ้ที
แพ้แล้ว
แพ้จุดโทษทีแต่แพ้ในเกมไม่แพ้ที แพ้จุดโทษหารเทา
แต่น้องก็ชนะเหมือนเดิม
ยิงชนเสา
น้องชนะเหมือนเดิมไม่แพ้
อุตส่าห์ขึ้นนำได้ครับแม่ บาบูนได้ยิงก่อนครับเจ้าแมนยู อาจจะเซฟหรือเปล่าครับตัวใหญ่เต็มประตูครับ โอ้ แมนยูยิงมุมเลยครับ เป็นจอนนี่ครับคนแรก กัปตันมาเป็นประตูครับ โอ้จอนนี่ถอยไกลเลยครับอัดแรงแน่นอนนะ โอ้ยังเข้าครับ โอ้ยิงแรงมากครับ ผลที่2บาบูน1-1ครับพลาดรู้เรื่อง โอ้เซฟครับนี่แหละฮะ มาได้แล้วครับ
ก็หมดการเตรียมความพร้อมนะครับในสนามที่3นะครับ 12 ปีนะครับ
ฟานไม่ยิงวะ
อังเปา FC เจอกับคม FC นะครับ
เป็นกรครับ ถ้ายิงเข้าจะได้2คะแนน
ส่วนในรุ่น8ปีนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับยะลาซิตี้อะคาเดมี่เจอกับเทพบิรันซิตี้นะครับคู่ลำดับต่อไปนะครับ
โอ้ไม่เข้าครับแม่ยิงอัดเต็มแรงแต่ชนเสา โอ้โห ไม่มีดวงนะวันนี้เลยสวัสดิ์บวร อุตส่าห์เซฟแล้วครับ อีกครั้งหนึ่งครับเจ้าเชฟจะเซฟหรือเปล่า เจอเจ้าบาส โอ้บาสยิงมุมไปเลยครับ แล้วเป็นฟานครับ วันนี้ลูก open play ยิงมา3เกมติด3ลูกติดติดครับ โอ้ยิงเสียบมุมบนเลยครับโอ้เฉียบขาดเหลือเกินนะ เป็นประตูยิงเองครับของบาบูน เราเริ่มเป็นจุดที่2แล้วครับ ตอนนี้ก็จะมีลุ้นมากขึ้นนะ ในการจะเซฟนะครับส่วนคนยิงนี่ก็เหนื่อยนึกขึ้น จะเซฟอีกครั้งหรือเปล่าครับ สาย โอ้เซฟครับยิงกลางเลยครับแม่ อุตส่าห์มาขอยิงกลางเลยครับแล้วจะจบด้วยไนท์ครับ โอกาสพลาดน่าจะน้อยครับคนนี้วันนี้พลาดไปแล้วด้วยนะ น่าจะไม่พลาดแล้วลูกนี้ เรียบร้อยครับ สวัสดิ์บวรสถานการณ์เท่ากับโฮปครับ มี12แต้มเท่ากันก่อนจะมาเจอกันนัดตัดสินนัดสุดท้ายครับ แม่นี่มันศึกสายเลือดชัดๆนะฮะ แต่ครับ ต้องมีผู้ใดชนะ โอ้เสียดายครับอุตส่าห์ขึ้นนำก่อนนะ หายไปแต้มหนึ่งครับโอเคฮะ เจอกันนัดชิงนะครับ ของน้อง